พระปิดตาของหลวงพ่อสุริยันองค์นี้มีคนร่วมบุญปิดด่วนไปที่ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ต้องบอกเลยครับว่าการที่มีคนมาร่วมบุญในงานบุญที่วัดป่าวังน้ำเย็นครั้งนี้ เกิดจากบารมีของหลวงพ่อสุริยันครับ เพราะท่านเมตตาช่วยเหลือผู้คนนะครับ จึงมีเศรษฐีใจบุญมาช่วยเหลือท่านในการประมูลพระครั้งนี้ เพื่อนำเงินไปช่วยสาธารณกุศลของหลวงพ่อสุริยันครับ ผมขอเล่าบรรยากาศในงานบุญใหญ่ของวัดป่าวังน้ำเย็นในวันนั้นที่ผมไปถ่ายทำนะครับ ต้องบอกเลยว่าตื่นเช้าตรู่มานะครับ เราออกกันตั้งแต่ตีสามผมไปถึงที่วัดเจ็ดโมงแปดโมงเช้าครับ เชื่อไหมครับ พอผมไปถึงจังหวัดมหาสารคาม ผมเข้าวัดไม่ได้ครับ โอ้โห มีสานุศิษย์นะครับ แล้วก็สาธุชนนะครับ อุบาสกอุบาสิกาทั่วฟ้าเมืองไทย มาอยู่ที่วัดป่าวังน้ำเย็นกว่าหลายหมื่นคนครับเนี่ยฮะแต่ละคนเนี่ยครับก็มาร่วมบุญรอกราบหลวงพ่อสุริยันครับ และอีกมากมายนะครับคือชาวบ้านที่มารอรับพระแจก ซึ่งเป็นพระแจกที่ล้ำค่ามากๆครับ ที่หลวงพ่อสุริยันท่านสร้างขึ้นมา เป็นขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องชาวบ้านที่มารับพระปิดตาจินดามณีนี้นั่นเองครับ โดยที่หลวงพ่อสุริยันนะครับ ท่านสร้างพระปิดตาจินดามณีนี้จำนวนทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน องค์ครับ บอกเลยนะครับว่าวัตถุประสงค์ของการสร้างของหลวงพ่อก็คือ หลวงพ่ออยากจะแจกจ่ายให้ชาวบ้านอย่างทั่วถึงครับ หลวงพ่อเห็นว่ามีคนอยากได้วัตถุมงคลของทางวัดป่าวังน้ำเย็นมากมาย แต่ชาวบ้านหลายต่อหลายคนไม่มีกำลังในการซื้อ ไม่มีกำลังในการเช่าพระ ดังนั้นนะครับ การแจกจ่ายวัตถุมงคลในครั้งนี้ คือการมอบวัตถุมงคล มอบขวัญและกำลังใจให้แก่พี่น้องชาวบ้าน โดยการแจกฟรีนะครับ ไม่คิดค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับ โดยในการจัดสร้างครั้งนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าพระปิดตาจินดามณีของหลวงพ่อสุริยันงดงามมากๆครับ เป็นองค์สีดำเนื้อใบลาน เป็นตำรับของวัดป่าวังน้ำเย็นเลย สร้างขึ้นในจำนวน แปดหมื่น กว่าองค์นี้นะครับ หลวงพ่อท่านขออนุญาตนะครับ กันพระปิดตาจินดามณี สองหมื่นห้าพัน องค์นำไปให้ท่านผอ.โรงเรียนมหาสารคามพิทยาคมครับจำนวน สองหมื่นห้าพัน มอบให้กับโรงเรียนทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์ครับ ถือว่านะครับเป็นทุนทรัพย์ในการบูรณะ และก็เป็นทุนทรัพย์นะครับ อีกส่วนหนึ่งเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆเยาวชนเด็กๆในโรงเรียนมหาสารคามพิทยาคมอีกด้วยครับ คุณเชื่อไหมครับ หลวงพ่อสุริยันเนี่ยเป็นไอดอลของผมเรื่องความขยัน เอาว่าถ้าท่านเป็นฆราวาสเนี่ยนะครับท่านจะต้องเป็นคนที่ทำมาหากินขยันขันแข็งมากๆ คุณเชื่อไหมครับหลวงพ่อตื่นตั้งแต่ตีสามครับ หลังจากท่านนะครับทำกิจสงฆ์นะครับสวดมนต์ทำวัดเรียบร้อยแล้วตีห้าครับหลวงพ่อเนี่ยครับก็จะออกมาเดินรอบๆวัดนะครับเพื่อตรวจสอบว่ามีจุดๆไหนที่วัดเนี่ยนะครับจะต้องบูรณะบ้าง หลังจากนั้นครับผมก็เห็นหลวงพ่อนะครับทำงานตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะครับรับกิจนิมนต์ของญาติโยม โอ้โหต้องบอกเลยนะฮะว่า ญาติโยมสานุศิษย์เนี่ยครับมารอกราบหลวงพ่อตั้งแต่เช้าตรู่บางคนเนี่ยมานอนรอตั้งแต่ตีสามมานอนรอแต่เมื่อคืนเลยก็มีครับเพื่อรอกราบหลวงพ่อสุริยันเพื่อขอมงคลนะครับให้หลวงพ่อสุริยันเคาะหัวให้นะครับเพื่อเป็นมงคลในชีวิตอย่างที่คุณเห็นแบบนี้ครับผมเนี่ยนะครับรับหน้าที่ในการถวายงานหลวงพ่อคือผมจะตามติดถ่ายทำชีวิตถ่ายทำกิจวัตรของหลวงพ่อผมจะเห็นสิ่งที่ท่านทำเสมอครับอยากให้คุณดูตัวอย่างของหลวงพ่อเป็นตัวอย่างไอดอลแห่งความขยันแห่งความวิริยะความเพียรพยายามนะครับดูนะฮะท่านมีรอยยิ้มท่านมีเมตตาตลอดและที่สำคัญคืออย่างที่ผมบอกไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นคนแก่ไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กเด็กแดงไม่ว่าจะเป็นคนรวยไม่ว่าจะเป็นคนยากจนไม่ว่าจะคนอาชีพไหนไม่มีการแบ่งชั้นวรรณะครับหลวงพ่อท่านเมตตาทุกคนเท่าเทียมกันอันนี้ผมยืนยันด้วยตัวผมเองเลยนะครับไม่มีใครเป็นอภิสิทธิ์ชนเด็ดขาดทุกคนนะครับเข้ามากราบหลวงพ่อก็จะต่อแถวกันมาไม่มีใครแซงครับแล้วก็มาให้หลวงพ่อได้เคาะหัวนะครับได้กราบขอพรหลวงพ่อคนละนิดคนละหน่อยได้เห็นหน้าหลวงพ่อก็ถือว่ามีความสุขแล้วครับและยังไม่จบครับหลังจากที่หลวงพ่อนะครับให้พรให้มงคลกับพี่น้องกว่าหลายพันคนแล้วผมก็คิดว่าหลวงพ่อจะพักนะครับเพื่อไปฉันเพลไม่ฮะหลวงพ่อนะครับมุ่งตรงไปสู่พิธีในการหล่อพระเกศานะครับหล่อพระเกศาของพระนั่งเมืองนะครับที่จะสร้างขึ้นประดิษฐานเป็นพระประธานที่วัดป่าน้ำเย็นต่อครับโอ้โหไม่ได้หยุดเลยครับแทนที่ท่านนะครับจะพักฉันเพลก่อนท่านนะครับเข้าไปประกอบพิธีก่อนเลยต้องบอกเลยนะครับท่ามกลางแดดที่ร้อนท่ามกลางอากาศที่ระอุพี่น้องนะครับสาธุชนมากมายรอกราบท่านมามุงมาอยากใกล้ชิดหลวงพ่อเนี่ยจนเอาตรงผมคนที่ถ่ายทำเนี่ยยังรู้สึกจะไม่มีอากาศหายใจเลยนะครับอึดอัดบอกตรงนะครับแต่ผมเข้าใจพี่น้องทุกคนดีว่าทุกท่านนะครับอยากจะเข้ามากราบหลวงพ่ออยากจะใกล้ชิดหลวงพ่อซึ่งหลวงพ่อท่านนะครับเมตตาให้ทุกคนนะครับได้เข้ามากราบท่านอย่างใกล้ชิดและนี่นะครับคือภาพที่พี่น้องนะครับที่มาร่วมบุญเนี่ยใจบุญมากๆครับนำทองคำมามอบให้หลวงพ่อทั้งหมดกว่าสามกิโลกรัมครับซึ่งหลวงพ่อสุริยันนะครับท่านนำทองคำนี้นะครับไปหลอมนะครับเป็นมวลสารทองคำทั้งหมดอยู่ที่พระเกศของพระพุทธองค์ทั้งหมดครับและนี่นะครับคือความตั้งใจของท่านท่านบอกกับผมว่าการสร้างพระนั่งเมือง ความตั้งใจอันแน่วแน่นี้จะต้องสำเร็จในสักวันอย่างแน่นอนนะครับหลวงพ่อสุริยันท่านเคยทำให้เห็นแล้วนะครับวัดป่าน้ำเย็นจากวัดในชนบทที่มีแต่ต้นไม้มีแต่ดินทรายที่แห้งแล้งวันนี้วัดป่าน้ำเย็นนะครับถือว่าเป็นวัดแลนด์มาร์คของจังหวัดมหาสารคามเป็นวัดที่มีพี่น้องมาท่องเที่ยวมีคนมาปฏิบัติธรรมมากมายและถือเป็นวัดสมบัติแห่งชาติวัดหนึ่งในประเทศไทยครับท่าน สร้างวัดวัดนี้จากการมีปัจจัยศูนย์บาทไม่มีเงินเลยนะครับท่านสร้างมาด้วยความเพียรพยายามและความวิริยะวันนี้หลวงพ่อท่านจะทำให้เห็นในอีกครั้งหนึ่งนะครับพระนั่งเมืองพระพุทธองค์ที่ท่านตั้งใจสร้างท่านอยากให้พระพุทธศาสนานะครับอยู่คู่บ้านคู่เมืองไทยไปอีกร้อยปีพันปีท่านจึงตั้งใจอยากสร้างพระประธานองค์นี้ให้เสร็จและนี่คือการเริ่มต้นผมจะคอยติดตามนะครับและผมจะคอยสนับสนุนคอยประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนมาช่วยกันร่วมบุญผมเชื่อครับว่าสิ่งที่หลวงพ่อตั้งใจพระนั่งเมืององค์นี้จะต้องสำเร็จอย่างที่หลวงพ่อตั้งใจอย่างแน่นอนครับและหลังจากที่หลวงพ่อนะครับหล่อนำฤกษ์พระเกศาของพระนั่งเมืองเสร็จหลวงพ่อก็ยังไม่หยุดครับหลวงพ่อก็จะเดินไปแจกพระปิดตาจินดามณีให้กับพี่น้องนะครับที่มารอรับพระนับหลายหมื่นคนครับโอ้ต้องบอกเลยนะครับว่าใครที่ได้รับจากมือหลวงพ่อเนี่ยนะครับเป็นบุญมากๆแต่เนื่องจากมีพี่น้องนะครับในวันนั้นมารอรับพระแจกกว่าหลายหมื่นคนผมเชื่อว่าหลวงพ่อท่านแจกคนเดียวไม่ไหวครับวันนั้นก็จะมีสานุศิษย์นะครับรอแจกพระปิดตานะครับตามจุดต่างๆให้กับพี่น้องหลายหมื่นคนนะครับที่มารอรับพระในวันนั้นใครที่ได้รับนะครับพระปิดตาจินดามณีนี้กลับไปเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นคนที่โชคดีมากๆนะครับเพราะหลวงพ่อได้ใส่ปริศนาธรรมไว้ครับว่าใครก็ตามที่ได้วัตถุที่เป็นมงคลนี้ไปถ้าเขาเป็นคนที่มีจิตใจเป็นมงคลทำอะไร ทำอย่างตั้งใจสักวันหนึ่งจะต้องประสบความสำเร็จแต่ถ้าวัตถุมงคลนั้นไปอยู่ในมือของคนที่มีจิตใจอัปมงคลเป็นคนไม่สู้ไม่ขยันแน่นอนครับการจะภาวนาให้ตัวเองเป็นคนรวยให้เป็นเศรษฐีบอกตรงๆว่าน่าจะเป็นไปไม่ได้ครับดังนั้นวัตถุมงคลจะก่อเกิดความเป็นมงคลจะต้องขึ้นอยู่กับคนคนนั้นได้ไปแล้วต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรักษาศีลอยู่ในธรรมและขยันเพียรพยายามนั่นเองครับและในวันนั้นนะครับหลวงพ่อบอกกับเราว่าพระปิดตาทั้งหมดที่แจกไปกว่า สี่หมื่น องค์ครับดีใจกับพี่น้องทุกคนด้วยนะครับที่ได้รับพระปิดตานะครับอันเป็นมงคลนี้ไปจากหลวงพ่อสุริยันนะครับถ้าทุกคนนะครับใช้ ใครที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณนะครับช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดให้กำลังใจกดแชร์กดด่ากดอะไรก็ได้ครับกดหรือยังฮะฝากกดด้วยครับกด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจไปเชิญคนดีๆเป็นคนเจ๋งๆมาสัมภาษณ์ในรายการกันเอ้าใครกดขอให้เจริญเจริญจ้า